เมื่อพี่ปอลืมแมส กรุณาเลือก กดหมายเลขสินค้าหยอดเหรียญหยิบสินค้าหยิบเงินทอน แต่เนี้ยแมสพี่ปอหมายเลข41กดหน้าจอก่อน มีให้เลือกด้วยจ่ายด้วยอะไร มีให้เลือก TrueMoney Wallet True Point พร้อมเพย์ อันนี้อ่านไม่ออกไม่ออกแล้วก็ Shopee AirPay แต่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย <laughs> ด้วยเงินสด เงินทอนมีจำนวนจำกัดชำระด้วยพร้อมเพย์สะดวกปลอดภัยไม่อะเอาอันเนี้ย
อันเนี้ยปลอดภัยสำหรับพวกเราที่สุด
ใช่ แล้วหมายเลขที่พี่ปอจะเอาคือหมายเลข41ใช่ไหม4 1ยืนยัน โอเค หน้ากากผ้าสีดำใส่ท้องสีแดง120 บาท ยืนยัน โอเคใส่ตังเข้าไปแล้ว โอ้100แต่แบบนี้หยอดเหรียญนี้
วัยรุ่นอ่ะวัยรุ่น
พี่ปอไปเดี๋ยวมันต้องดันมาแน่เลยแต่แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
อุ้ย
อุ้ยเยอะเลยมีถามรางวัลด้วย
เฮ้ย ตกใจ รถ
มาแล้วจ้ามาแล้ว
กูตามไม่ได้กูตามไม่ได้ ผักเพื่อรับสินค้า
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ ปุ๊บปุ๊บมันแข็งมากจนพี่รปภเขาต้องมาช่วย ขอบคุณค่ะ เย้
ได้มาแล้ว นี่ได้มาแล้วนะคะ ผลของคนที่เดินลืม หน้ากากไว้ในรถและขี้เกียจเดินกลับมาเสียตังค์ซะ
I have someone special.
อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารัก
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับ
ไม่ขายของอ่ะ
โรบินสันร่วมกับแบรนด์
กรีดกรีดน่ารักผ้าดีป่ะ
ได้จัดรายการโปรีโมชั่นลด
ผ้าด
ซูมผ้านิดนึง
สูงสุด 30% ทั้งเคาน์เตอร์ จัดรายการตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ผ้ามันมัน
30 พฤศจิกายน 2563 ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจสินค้าแบรนด์เพิ่มเติมได้ที่
ไม่อับอ่ะดูแล้วผ้าไม่น่าจะร้อน ใส่คล้องสีแดง
เลิศอ่ะ
เคาน์เตอร์และลูกค้าครับ
ใส่ทับเลย แล้วก็เดิน
พี่หมีใส่แมส
โอ้ย หูหูไอ้นั่นมากเลยอะ สบายสบายหู
โอเค
โอเค